อ่ะคราวนี้เราก็มาเข้าสู่บัตรธรรมดากันต่อนะครับหลังจากรอบเหมาผ่านไปแล้ว แหมพอบอกบัตรธรรมดาเหลือบไปมองไปสบตากับพี่อัมพันธ์ก็นะฮะนี่มาจากกลุ่มนี้เลยนะครับแฟนเพลงจากไผ่สาลีวัดน้อยไผ่สาลีนะฮะนครสวรรค์
โอ้โหหมาได้เอาอะไรมาเลยอ่ะ
นะครับวันนี้สิงโตแดงตะลอนทัวร์นัดที่สิบสอง ขอนหวันพบน่านครับตอนนี้แฟนคลับกำลังนั่งซัดก๋วยเตี๋ยวอยู่ครับ เอาพละกำลังไปเชียร์นครสวรรค์ เอฟ ซี ครับพบน่านวันนี้อัดเละครับร้านนี้อร่อยทุกอย่างครับ
เว้นก๋วยเตี๋ยว
ยกเว้นก๋วยเตี๋ยว
เดี๋ยวไม่อร่อยแค่มีอร่อยนะ
ถูกต้องครับ แม่ค้าครับแม่ค้า น่ารักอ่ะ แม่ค้าน่ารักอ่ะแม่ค้าครับอร่อยทุกอย่าง
อร่อยนะเส้นหมี่อร่อยนะ
เดี๋ยวเราไปพบกันที่สนามครับ สวัสดีครับ
สัมสัมภาษณ์แม่ค้าดิ แม่ค้าอยากจะพูดอ่ะ
แม่ค้าน่ารักอ่ะ
น่ารักสิ
เอาชิมหาย
อะไรหายครับ
ถูไม่ได้ว่ะ
ไม่ไม่เรียก
อ่าหลังจากรับประทานเสร็จแล้วว่าไงครับ วันนี้คาดหวังว่า
อิ่มครับ
คนหวังครับชนะแน่นอนครับ
แพ้ไอ้นางเขายังไม่ชนะใครเลยนะครับ
ถ้าแพ้นั่นนี่ก็ไม่เชียร์ครับ
เอาเลิกเลย
เลิกครับมันไม่เอาครับ ต้องชนะครับ
แต่เป็นแต่เป็นทีมเดียวแพ้ในประเทศไทยอ่ะ
สามแต้ม โอ้โหสามแต้ม
ไอ้นี่นี่พูดทุกเทปมีสามแต้มทุกนัดเลย
มันไม่พูดอย่างอื่นเลยนะ
รอดู ส่วนพี่เอกก็อย่างเงี้ย มันแต่ จำ
ลองลอง
เรื่องเรื่องถามถามพี่เอก
พี่เอกครับ พี่เอกครับคาดหวังว่าไงครับ
นครสวรรค์หกน่านศูนย์ครับโอ้โหขาดเกินป่ะนะ
น่านน่านยังไม่ชนะใครนะครับวันนี้เราจะเป็นทีมแรกที่จะให้ กดคำว่าชนะให้กับน่านเดี๋ยวลองถามแฟนบอลท่านนี้ก่อนว่าเป็นไงบ้าง
เดี๋ยวก็เรียกตรงนี้ก่อนเอาว่าไงครับต้อม
เอาแค่หนึ่งศูนย์พอครับแต่ยิงนาทีสุดท้าย
เดี๋ยวเขายิงนาทีสุดท้าย เขายิงเรา
เราสิ
ว่าเจอลูกคุณสี่อย่างไงนะ
ว่าไงบ้างครับวันนี้ บ๊ายบายครับ
วันนี้บ๊ายบายครับสบายเข้ามานี่แบบสบาย
ตามตอบว่าไงต้อม สู้ตาย
หนูนู้นถามคนนู้นนะครับวันนี้ว่าไงครับ หกแต้มครับหกแต้ม
และ วันที่แปดพฤษภาคมเช่นกันก็ไปพ่ายอุทัยธานีฟอเรสต์สี่ประตูต่อหนึ่งที่สนามกีฬากลางจังหวัดอุทัยธานี วันนี้ก็จะเป็นการพิสูจน์กันว่าระหว่างนครสวรรค์ เอฟ ซี กับน่าน เอฟ ซี ก็ เป็นทีมคู่ของวันนี้ส่วนวันพรุ่งนี้พะเยา เอฟ ซี จะเจอกับพิษณุโลก เอฟ ซี กำแพงเพชร เอฟ ซี จะพบกับสิงห์บุรี เอฟ ซี ตาก เอฟ ซี พบกับลำปาง เอฟ ซี แล้วก็สุโขทัย เอฟ ซี พบกับอุทัยธานี เอฟ ซี ในวันพรุ่งนี้ ส่วนนครสวรรค์จะไปเตะครั้งหนึ่งในถ้าของวันที่ยี่อาทิตย์ที่ยี่สิบสอง นครสวรรค์จะไปเยือนสิงห์บุรี เอฟ ซี ที่จังหวัดสิงห์บุรี
เศร้าจังวะ
วันอาทิตย์ที่ยี่สิบสอง แล้วก็หลังจากนั้นวันเสาร์ที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมจะชนะการมาเยือนของลำปางเอฟซีที่สนามกีฬาโรงเรียนลาดยาว
เจ็บมาเยอะเจ็บมาเยอะ เจ็บมาเยอะ ก้อนวัน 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 น้องอาอีก อายแล้ว เริ่มแล้วครับ นครสวรรค์เปิดบ้านเจอหน้านะครับเริ่มแล้วครับ ฝนตกครับวันนี้ฝนตกแล้ว เอาดิ ร้อนไหนครับร้อนไหน ของใครอ่ะ โอ้ครับตอนนี้ครับฝนตกน้ำไม่ขึ้นมาแล้วครับ เกมยังศูนย์ศูนย์อยู่ นครสวรรค์นำเกมดีกว่าแต่ยิงไม่ได้เหมือนเดิมเลย นครสวรรค์ยิงทำไปแล้วนะครับในนาทีที่แปดสิบเก้า โอ้โหสุดฤทธิ์เลยครับน้ำท่วมสนามครับ โอ้โหโดนนาทีแปดสิบเก้าครับ ได้แล้วครับแต้มแล้ว ยังไม่หมดเวลาครับนำหนึ่งศูนย์ ทดเจ็บสามนาที ดูสนามก่อนครับน้ำเจอ นะครับหมดเวลาแล้ว เมืองน่าน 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 เมือง เมืองน่าน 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 two three
ผมชื่อเอริกอากินิบะนักเตะนครสวรรค์วันนี้ดีใจนี่มีความสุขว่าอยากชนะโอ้ ผมเชียร์ผมร้องผมต่างรักรักรักมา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 กนครสวรรค์ขอบคุณครับ
โอเคขอบคุณครับอีลิกครับโอเค
ครับวันนี้ก็กว่าจะได้แต้มก็โอ้โห
ไม่ไหวเหนื่อยครับเหนื่อยแต่เรานี้น่านมารับเต็มที่เลยครับเราก็เต็มที่แล้วครับแต่อย่างว่าแล้วครับเราก็ อะไรติดติดขัด
เนาะ
ก็ดีใจครับเก็บสามแต้ม
ครับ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 
ยอดครับ ผมดาวเยอะครับ
อ่ะวิดีโอปิดท้ายแล้ว
ไอ้ผมพิธีกร
เอาดิเอาดิเร็วหนึ่ง
เอาครับในสุดเราปลดล็อกทำแต้มได้ครับ แม้แต่มันคุกคิกลุกดิกจุกติ๊กนิดนึง แต่เราก็ปิดได้ครับ
คุกคิกดุกดิกดุกดิกนี่คืออะไร
เราก็ยิงได้สามารถ ไอ้แม็กครับธนวัฒน์ปัญชา
ร้องไห้แล้ว
เล่นดีไม่ดีไงวันนี้ก็สามแต้มครับวันนี้
อ่ะปิดรายการเลยอ่ะ
เพียกเพียกปิดรายการพี่
อ่าครับก็ถือว่าประสบความสำเร็จครับจากที่ถ่ายไว้หกลูกได้มาหนึ่งวันนี้ก็ภูมิใจมากครับหนึ่งศูนย์กดล็อกสำเร็จเจอกันใหม่นัดหน้าครับที่ที่ไหนนะสิงห์บุรีสิงห์บุรีครับสิงห์บุรีครับ
สิงห์บุรีถิ่นมีหอยอ่าเมืองร้อยเกาะ
โอเคครับ
สามแต้มครับ
หนึ่งศูนย์
แต้มจริง
กราบขอบคุณมิตรรักนักลำทุกๆท่านนะครับไม่ว่าท่านจะมาแห่งจากแห่งหนตำบลใด นะฮะอะไรก็แล้วแต่นะครับรักทุกท่านนะครับ ขอบคุณในความเมตตาในความรักความกรุณาที่ขอบคุณมิตรรักแฟนเพลงทุกๆท่านที่ให้การอุปการะมาโดยตลอดและหวังแรงใจเหลือเกินว่าถ้าคราวหน้าเรามีโอกาสย้อนกลับมาทำการแสดงอีกหรือว่าจะไปทำการแสดงที่ไหน หวังว่าคงจะได้รับแรงใจและแรงศรัทธาของบรรดามิตรรักนักรำทั้งหลายเหมือนอย่างเช่นวันนี้นะครับ สำหรับวันนี้ขอทุกท่านกลับบ้านโดยสวัสดิภาพนอนหลับฝันดีร่ำรวยร่ำรวยอย่าเจ็บอย่าจน วันนี้พวกเราไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับผม
โอ้ยบัตรกูยังเหลือหลาย